เป็ดหมุนร้อยยี่สิบ
แม่พยักหน้า
วันนี้ลูกสาวอยากมาเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับ เขาบอกว่ามีอาณาจักรเป็ด เอาเราก็พาเขามาหน่อย กลัวอยู่บ้านจะเหงา มาถึงอยากเล่นอันนี้ แฟนผมเลย อาสาพาขึ้นไป เพราะลูกสาวผมไม่กล้าขึ้นไปคนเดียว นึกไม่ถึงว่าจะกล้าขึ้นไปนะ มันหมุนหมุนและเคว้งเคว้งลอยลอย อะไรทำให้กล้าไม่รู้ นี่เลยครับ หมุนหมุนเคว้งเคว้งอย่างที่บอก ร้อยยี่สิบบาท นานเหมือนกันเนี่ย เอาละได้ลงละ ไม่อ้วกเป็นใช้ได้
แม่หนูไหม เขียวว่ะ
เสร็จละ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับ